สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวที่วัดดอนใหญ่นะคะลำลูกกาคลองแปดค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้สักการะ ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมานะคะ พอเราไหว้ขอพรเสร็จนะคะ เราก็จะไปเที่ยวด้านในค่ะ ก็จะมี นาคเกี้ยวนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของพญานาคสองตนเนาะ อ่าสื่อความหมายว่าหมายถึงความรัก ทั้งความรักของคนผู้รักและความรักที่เมตตาต่อผู้อื่น ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่ง มาด้วยโชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง พญานาค ของแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็น พญานาคมีสี่ตระกูล ตระกูลแรกก็จะเป็นวิรุณปักโขก็จะเป็นสีทอง ตระกูลที่สองก็จะเป็น แอราปถะจะเป็นสีเขียว ตระกูลที่สามก็จะเป็นฉัพพยาบุตะสีรุ้ง ตระกูลที่สี่ก็จะเป็น กันหาโคตมะก็จะเป็นตระกูลสีดำ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็น พญานาคสีขาว เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันค่ะ พอเราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็จะมีพระ อุปคุต ก็ จะรายล้อมด้วยพญานาค ตามลายเส้นทางไปก็จะเป็นพญานาคสีเขียวที่เกี้ยวเข้าไปข้างในสุดลึกๆนะคะ ผู้คนก็จะมาเที่ยว มาชมกัน ด้วยความสุขและความตื่นเต้น เพราะว่า สถานที่แห่งนี้มองไปรอบๆ ด้วยความสวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ จะเป็นบ่วงนาคกาบาท ก็จะหมายถึงเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บทางด้านความรัก พอเราเข้าไปถึงใช่ไหมคะ เราก็จะเจอพระองค์ยืนสีขาว เป็นพระประธาน เป็นองค์ใหญ่มากค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันนะคะ พญานาคก็สวยมาก พอไปถึงนะคะ เราก็จะพาไปไหว้สักการะ พระประธาน องค์เปิดโลก เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา จะขอเกี่ยวกับเรื่องยศตำแหน่งก็ได้ค่ะ ท่านก็ประทานให้นะคะ เป็นปางเปิดโลกค่ะ เราสามารถอธิษฐานขอพรไม่ว่าจะเป็นการงาน เรื่องความรัก
หลังจากที่ได้
ให้สมปรารถนา
กราบไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาเดินกลับทางเดิมค่ะเชิญค่ะ วันนี้
ณ สถานที่แห่งนี้
แดดเยอะมากค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศได้ค่ะ
ผู้คนมาเที่ยวชมความงาม ได้รับความสุขและรอยยิ้มกลับคืนไปค่ะ บางคนก็ได้โชคได้ลาภ บางคนก็ถูกลอตเตอรี่
เอกลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้ส่วนมากก็จะเป็นพญานาคเกี้ยวค่ะ
ทั้งสอง ฝั่งก็จะเป็นพญานาคล้อมรอบนะคะ พญานาคเที่ยว เดินตามไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาแบ่งความสวยงามของแต่ละสถานที่ บางคนไม่มีโอกาสได้มา เราก็จะส่งด้วย
ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ
ตามรอยพญานาค
ดูรอบๆค่ะ
มอบความสุขให้กับทุกคนที่ยังไม่เคยเห็นสถานที่สวยๆ
เราก็
งามๆ
จะเชื่อมนะคะ วัดภูดารังค่ะ วัดศรีอุไรทรงธรรม จากวัดดอนใหญ่ค่ะลำลูกกาคลองแปดค่ะ
บรรยากาศที่นี่ก็จะดีมากค่ะ เป็นบรรยากาศ เป็นอากาศที่บริสุทธิ์
เอาเขาว่าเขาไปฮอดทางไหนสิ
ตอนนี้เราก็พาเดินกลับนะคะ
เอาเอาเอานี้
หน้าเที่ยวก็จะพันล้อมรอบทั้งสองข้างทาง
อากาศก็กำลังดีนะคะฝนกำลังจะตก
ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็เวลาปิดก็จะสองทุ่มค่ะ เลิกงานช่วงเย็นๆก็ยังไปเที่ยวทันอยู่นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นก็จะสวยมีดวงไฟระยิบระยับ เหมือนอีกโลกโลกหนึ่ง กลางวันก็จะอีกแบบหนึ่ง กลางคืนก็จะสวยอีกอย่างหนึ่ง อยากแบ่งปันความสุขให้กับผู้คนที่ยังไม่เคยไปสถานที่แห่งนี้หรือยังไม่เคยเห็น อยากแชร์ความสุขให้กับทุกๆคน เป็นความสวยที่ที่ประมูลค่าไม่ได้ อยากให้ทุกคนมาลองชมกันค่ะ ว่าสถานที่แห่งนี้สิ่งที่เราได้พามาเที่ยวมาชม อยากให้ทุกคนได้รับความสุข จะเป็นหู